ありがとう。言葉にしてみるの恥ずかしいね。急に言いたく。
สวัสดีค่ะสำหรับสกู๊ปวันนี้นะคะ พี่นิกก็จะมาพูดถึงเมนูอาหารที่เหล่าแก๊งโดราเอม่อนชอบทานกันค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ข้อมูลที่พี่นิกมีอยู่มันก็ไม่ได้มากพอสมควรนะคะ ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากเท่าไหร่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปชมคลิปกันดีกว่าค่ะเมนูแรกนะคะ นั่นก็คือโดรายากิค่ะ หรือขนมแป้งทอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูโปรดของโดราเอม่อนค่ะ ส่วนสาเหตุว่าทำไมโดราเอม่อนถึงชอบกินโดรายากินะคะ จริงๆแล้วมันก็มีคำตอบอยู่ในซีรีส์สองตอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดราเอม่อนลายเส้นยุค เก้าสิบ นะคะ ในตอนที่มีชื่อว่ากำเนิดโดราเอม่อนค่ะ ซึ่งเจ้าขนมปังแป้งทอดหรือว่าโดรายากินะคะ โดราเอม่อนก็เคยได้รับมันจากโดราเนียโกะค่ะ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์แมวสาวแสนสวยที่พี่ม่อนแกแอบชอบนะคะ ด้วยรสชาติที่มันอร่อย หรือเป็นเพราะว่าคนที่ให้เป็นคนพิเศษหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ มันก็เลยทำให้พี่ม่อนรู้สึกติดใจในเจ้าโดรายากิเป็นอย่างมากค่ะ มาอีกตอนหนึ่งนะคะ เป็นตอนที่ถูกวาดใหม่ในลายเส้นเวอร์ชันสองพันห้า ค่ะ เป็นตอนที่มีชื่อว่าผู้มาจากโลกอนาคตค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะได้เล่าย้อนกลับไปถึงฉากแรกที่โดราเอม่อนและโนบิตะได้พบเจอกันค่ะ ในขณะที่โดราเอม่อนกำลังอธิบายถึงภารกิจที่ตนเองต้องมาทำนะคะ ในขณะนั้นในห้องของโนบิตะนะคะ ก็ได้มีจานที่ใส่ขนมโดรายากิเอาไว้ค่ะ โดราเอม่อนนะคะ ก็เลยเสียมารยาทขอกินขนมโดรายากิของโนบิตะค่ะ แบบไม่เกรงใจกันเลยทีเดียวค่ะ และเพราะความอร่อยของเจ้าโดรายากิหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ มันทำให้พี่ม่อนรู้สึกติดอกติดใจเจ้าขนมแป้งทอดนี้เป็นอย่างมากค่ะ ลักษณะของเจ้าโดรายากินะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแพนเค้กเนื้อนูนนะคะ แล้วก็นำมาประกบกันสองอันนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีไส้ถั่วแดงกวนค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าที่เรากินกินกันในเซเว่นนะคะ มันจะรสชาติแบบเดียวกันกับที่พี่ม่อนชอบทานหรือเปล่านะคะ มาถึงเมนูต่อไปนะคะ นั่นก็คือขนมปังเมลอนค่ะ หลายๆคนนะคะ คงจะเดากันไม่ยากนะคะ ว่ามันเป็นของโปรดของโดเรมี่จังค่ะ โดเรมี่นะคะ ก็ชอบขนมปังเมลอนมากๆค่ะ พอๆกันกับที่พี่ชายของเธอชอบโดรายากิเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งนะคะ ที่โดราเอม่อนแอบกินขนมปังเมลอนของเธอค่ะ มันก็ทำให้เธอเดือดให้กับพี่ชายอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ พี่นิกก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับขนมปังเมลอนนะคะ ในความคิดของพี่นิกนะคะ พี่นิกมองว่าเออมันน่าจะเป็นขนมปังที่ใช้วัตถุดิบหรือว่าทำมาจากเมลอนนะคะ แต่ว่าพอได้ search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ เขาบอกว่าเออจริงๆอ่ะมันเรียกว่าปังเมลอนนะคะ แล้วปังเมลอนนะคะ มันก็ไม่ใช่ขนมปังที่ทำมาจากเมลอนค่ะ แต่ว่ามันเป็นขนมปังที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับเมลอนค่ะ เขาก็เลยเรียกกันว่าเมลอนปังค่ะ
เชิญเล
เชิญเลยเชิญเลยจะทานแล้วนะคะ
ย เอาเลยแตรแตร
อยากทานด้วยเหรอ อันนี้จะแบ่งกัน
ขอบใจมากเลยนะน้อง
ขอบใจมากเลยนะ งั้นเรามาทานกันสามคนเลยนะ จะทานแล้วนะ
อาจจะทานแล้วนะ ไม่อยาก
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูที่สามนะคะ นั่นก็คือมันเผานั่นเองค่ะ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับโดราเอม่อนนะคะ ก็คงจะเดากันไม่ยากนะคะว่ามันเผาเป็นเมนูที่ชิซุกะชอบมากที่สุดค่ะ แต่ว่าชิซุกะนะคะ เธอก็จะอายทุกครั้งนะคะ ที่มีใครรู้ว่าเธอชอบทานมันเผานะคะ เพราะว่าเวลาที่ทานมันเผาเข้าไปแล้วนะคะ มันมักจะทำให้คนทานนี่ผายลมค่ะ มันก็คงจะเป็นเรื่องน่าอายสำหรับเด็กผู้หญิงละมั้งคะ มันเผาญี่ปุ่นนะคะ มันก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมทานกันในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มาต่อกันที่เมนูต่อไปนะคะ นั่นก็คือเซมเบ้ค่ะ เซมเบ้นะคะก็เป็นเมนูโปรดของใจแอนค่ะ ซึ่งเจ้าเซมเบ้นะคะ มันก็คือขนมข้าวกรอบนึ่งนั่นเองค่ะ เซมเบ้นะคะก็มีหลายรสชาติด้วยกันนะคะ ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นรสเค็มนะคะ ในอนิเมะนะคะเราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ ว่าเซมเบ้เนี่ยจะถูกใช้เป็นขนมที่นำมาสำหรับเลี้ยงแขกนะคะที่มาบ้านค่ะ
เอ๊ะอันนี้หรือเปล่านะ
โดเรมี่กินเซมเบ้สิจ๊ะ
ค่ะ จะทานแล้วนะคะ
ส่วนลักษณะของเจ้าเซมเบ้นะคะ ก็จะเป็นข้าวกรอบนี่แหละค่ะ แล้วก็ห่อด้วยสาหร่ายนะคะ ส่วนรสชาตินะคะจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ส่วนตัวแล้วพี่นี่ยังไม่เคยชิมนะ เท่าที่จำได้นะคะ เอาละค่ะ แก๊งโดราเอม่อนตอนนี้นะคะ ก็เหลืออยู่สองคนนะคะ นั่นก็คือซูนิโอกับโนบิตะค่ะ แต่ว่าในซีรีส์หลายๆตอนนะคะ มันก็ยังไม่มีซีรีส์ตอนไหนนะคะ ที่บอกได้ว่าสองคนนี้ชอบทานอะไรค่ะ จะบอกว่าเป็นโมจิหรอ ก็คงยังไม่ใช่นะคะ เพราะโมจิก็ดูเหมือนจะเป็นขนมที่ทั่วๆไปที่ใครๆก็ชอบอยู่แล้วนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นของโปรดของโนบิตะก็ยังไม่ใช่นะคะ พี่ดิงมองว่าโนบิตะก็คงจะชอบทานขนมทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้ก โมจิ ชูครีม
กินน่ากินจ้างงอมงอมอร่อยมากเลย เฮ้ยมีความสุขจังเลยแป๊บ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 
กลับมาแล้วฮะ
จะอ่ะกลับมาแล้วเหรอ รีบกิน
เอ้ยชูครีมหายไปไหนอะ
เอ๊ะหรือหรือว่าชูครีมอันเนี้ยจะเป็นชูครีมของโนบิตะเขาอะ
แมวขี้ขโมย
อะไรประมาณนี้นะคะ แต่สิ่งที่รู้ชัวร์ๆเกี่ยวกับโนบิตะก็คือโนบิตะไม่ชอบทานพริกหยวกค่ะ ส่วนซูนิโอนะคะ พี่นี่ก็ยังไม่ทราบชัดเจนเหมือนกันค่ะว่าซูนิโอชอบทานอะไรกันแน่ค่ะ แต่ว่าเมนูที่ซูนิโอไปทานแต่ละทีมันก็มีแต่ของแพงๆของหรูๆนะคะ ก็ตามประสาคนรวย ตามภาษาลูกคุณหนูอะไรประมาณนี้นะคะ และทุกครั้งที่พี่แกไปทานอะไรอร่อยๆมาหรือของแพงๆมาก็จะชอบพูดโอ้อวดเพื่อนๆอยู่เป็นประจำค่ะ
อ๋อ อ๋อกำลังรออยู่เลยโนบิตะจ๋าชิซุกะจ๋า
เอออะไรเหรอ
ที่จริงอะนะเมื่อคืนนี้ฉันไปกินอาหารฝรั่งเศสสุดหรูมานะ
อืม
มีหอยเอสคาโก้ ฉันว่าพวกนายคงจะไม่เคยเห็นกันหรอกนะอาหารดีๆ
เอาละค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นคลิปพอคร่าวๆนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิกด้วยนะคะแต่ถ้าชอบมากๆก็สามารถแชร์คลิปนี้ได้นะคะช่อง BINGSU จะทำเกี่ยวกับโดราเอม่อนล้วนๆค่ะถ้าน้องๆคนไหนเป็นแฟนคลับพี่ม่อนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆค่ะ